ด้วยการรักษาระยะห่างทางสังคม ขอบคุณที่รักษาระยะห่าง
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สองช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้ประเด็นร้อนที่ทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่นั่นก็คือกรณีที่อิสราเอลโจมตีอิหร่านแล้วก็กลายเป็นนะครับกลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกสงสัยว่าอะไรคือปมที่อิสราเอลตัดสินใจในการที่จะโจมตีอิหร่านแล้วก็ล่าสุดนะครับทางในส่วนของทางอิหร่านเองก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าการโจมตีของอิสราเอลครั้งนี้ทำให้นายพลโฮเซนซารามีผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี เนี่ยเสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม มิถุนายนก็คือเมื่อช่วงเช้าวันนี้เอาละครับสถานการณ์เรื่องของอิสราเอลและก็อิหร่านรวมไปจนถึงเรื่องของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกและในไทยจะเป็นอย่างไรเราจะไปคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มูฮัมหมัดอิลยาส หญ้าปรังอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณสุปันครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับมันเหนือความคาดหมายไหมฮะที่อิสราเอลโจมตีอิหร่านในวันนี้เนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้อิสราเอลก็บอกว่าเดี๋ยวจะโจมตีอิหร่านแต่ก็ไม่คิดว่าจะปฏิบัติการจริงแต่ล่าสุดเนี่ยอิสราเอลเขาบอกเรื่องนี้ก็คุยกับสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดอาจารย์ประเมินเรื่องนี้ยังไงดีฮะ
การที่อิสราเอลโจมตีอิหร่านในช่วงเวลานี้เนี่ยแน่นอนอย่างที่คุณสุปันพูดเมื่อสักครู่นะฮะหลายฝ่ายก็ก็ก็คิดว่ามันไม่น่ารวดเร็วขนาดนี้แต่กระนั้นก็ตามถ้าว่าเราติดตามสถานการณ์เนี่ย
ครับ อ่า
สหรัฐก็ได้สั่งอพยพคนของเขาเนี่ยนะครับออกไปจากภูมิภาคตะวันออกกลางมา สามสี่ วันละนะครับ
อืมครับ
ตามรายงานข่าวของสำนักข่าวโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ตะวันออกกลางนะครับที่เป็นภาษาอาหรับ
ครับ
ภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ
อ่า
ทีนี้เหตุใดถึงรวดเร็วขนาดนี้ผมผมคิดว่านี่เป็นยุทธวิธีของอิสราเอลมาตลอดนะฮะ
ครับ
ก็คือว่าอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือนโยบายสำคัญของอิสราเอลก็คือว่าการทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้อิหร่านเนี่ยสามารถที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครอง
อืม ครับ
นี่คือนี่คือนโยบายหลักของอิสราเอล
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลทำการโจมตี nuclear site หรือว่าสถานที่ที่ต้องสงสัยว่าเป็นแหล่งปฏิบัติการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านมาโดยตลอดนะฮะมาโดยตลอดหลายครั้งหลายคราวแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอย่างที่คุณสุปันพูดเมื่อสักครู่นะมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากแต่กระนั้นก็ตามนะถ้าหากว่าเรา
ครับ ครับ
ดูช่วงไทม์ไลน์เนี่ยเราจะพบว่า มันเป็นช่วงที่ที่เหมาะเลยทีเดียว
อืม
หมายความว่าในขณะนี้เนี่ย สหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งทำการ เจรจากับอิหร่านรอบใหม่ คือข้อตกลงอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐ และชาติ
ครับ
อเมริกายุโรปกับอิหร่านนั้นเนี่ยมีการเซ็นสัญญาในสมัยประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับ
โอ้ครับ
แล้วก็เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยของสหรัฐอเมริกาในช่วงช่วงแรกเนี่ย
ฮะ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำการฉีกสัญญานั้นทิ้งเสียนะฮะ
อืม
แล้ว คุณสุปันจำได้นะฮะ สหรัฐก็ทำการ ลอบสังหารนายพลกอเซมสุไลมาน
อ่าครับ
นะครับ ที่ ท่าอากาศยานในกรุงแบกแดดซึ่งนายพลกอเซมสุไลมานนี่ก็เป็น
อ่า
นายพลคนสำคัญในกองกำลังปฏิวัติอิหร่านนะฮะ
ครับ
ในครั้งนี้เนี่ย เนื่องจากว่าช่วง ประธานาธิบดีไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีปัญหาสงครามระหว่างสหรัฐยุโรปและก็ยูเครน
อ่าครับ
รัสเซียนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้ความสนใจของสหรัฐเนี่ยมุ่งไปที่ยูเครนมากกว่าที่อิหร่านนะ
อ่าครับ
ด้วยนี้ทำให้อิหร่านมีเวลานะครับในการ เสริมสมรรถภาพยูเรเนียมนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของอาวุธนิวเคลียร์
อืม
แล้วก็ปรากฏว่ามีข่าวนะครับว่า อิหร่านสามารถที่จะ ประกอบอาวุธนิวเคลียร์ได้แล้วเป็นจำนวนเก้าลูก นะฮะอันนี้จริงเท็จประการใดนี่ไม่ไม่ทราบ
อืมครับ อ่าเราว่ากันตามการข่าวอืม
นะฮะ ว่ากันตามการข่าวแต่ว่าด้วยระยะเวลาในช่วงสมัยประธานาธิบดีไบเดนสี่ปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันทำให้อิหร่านเนี่ยมีเวลาในการในในการเสริมสมรรถนะแล้วก็อิสราเอลเนี่ย ก็ เตือนมาตลอดนะฮะว่าเขาจะไม่ยอมให้อิหร่าน
ครับ
มีอาวุธนิวเคลียร์นะฮะ
อ่า
อันนี้เราพูดกันถึงเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัฐนะถูกผิดไม่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ อ่าครับอ่า
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ด้วยเหตุนี้เนี่ยครับ เมื่อประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะฮะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ครั้งนี้ครั้งที่สองเนี่ยทรัมป์ก็เลยทำการเจรจากับ อิหร่านต่อนะครับ
ครับ
เจรจากับประเทศอิหร่านซึ่งซึ่งซึ่งตัวเองได้เคยฉีกสัญญาไว้แล้วเนี่ยนะฮะ
อ่าครับ
ซึ่งอิหร่านเนี่ยก็ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะขึ้นสู่โต๊ะเจรจาเพราะว่าต้องการทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง diplomatic หรือว่าเรื่องทาง ทางทางการเจรจาทางการทูตแทนที่จะเป็นเรื่องของ
ครับ
military หรือว่าทางด้านกองทัพนะพยายามที่จะ
อ่าครับ
ออกไปในทางนั้นนี่ปรากฏว่าอิสราเอลก็ได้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 เวลาพอดีนะโดยทรัมป์เองเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนที่ เอ่อเป็นสายเดี่ยวอยู่แล้วนะ
ครับฮะ
อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ว่าทรัมป์เป็นคนที่เป็นคนแรกของสหรัฐด้วยซ้ำไป
ฮะ
นะที่สั่งโจมตี นายพลระดับสูงของ ของของอิหร่านนะนั่นหมายความว่าทรัมป์ทรัมป์มาในแนวทางนี้
ครับ ฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยอย่างที่คุณสุปันได้รายงานไปก่อนหน้านี้นายพลระดับสูง ไม่ใช่แค่สองคนนะฮะมีนายพล
อ่าครับ
มูฮัมหมัดบากิรีซึ่งเป็น Chief of Staff หรือว่าของกองทัพอิหร่านซึ่งเป็น
อืมครับ
ประธาน คณะกรรมการทางด้านการทหารของอิหร่านเนี่ยเสียชีวิตนายพลฮุเซนซาลามี
ฮะ ครับ
ซึ่งเป็นผบ.กองกำลังพิทักษ์สาธารณรัฐซึ่งเป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลมากที่สุดนะฮะ
ครับ
ก็เสียชีวิตนอกจากนั้นยังมีนายพลอีก ห้าหก คนนะครับรวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ทางด้านนิวเคลียร์เสียชีวิตด้วย
ฮะ ครับ ฮะเออตอนนี้เขาบอก
การที่อิสราครับ
ครับเนี่ยเขาบอก
การที่อิสราเอล
เขาบอกเฟซ
ใช้ใช้ลักษณะการโจมตีแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าอิสราเอลเนี่ย
ฮะ
อาศัยช่วงระยะเวลาจังหวะพอดีของการเจรจาขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นช่วงระยะเวลาที่อิสราเอลทำสงครามกับฮามาสมาหกร้อยกว่าวันและก็ยังไม่สามารถเอาชนะอย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดได้
อืม อ่าครับ อืม
ด้วยนี้เนี่ยมันเลยต้องทางการเมืองด้วยก็คือว่ามันจะต้องเฉยเฉย ความสนใจทางการเมืองภายในประเทศด้วยเพราะที่ผ่านมา
ครับ
นายกเนทันยาฮูก็ก็เกือบจะ พ่ายแพ้กับฝ่ายค้านเกือบจะยุบสภาไปเลยทีเดียวครับคุณสุปันครับ
ครับ ฮะอาจารย์นั้นแสดงว่าที่อิสราเอลมีลักษณะ ก้าวร้าวในการรุกรานอิหร่านเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็จะมองว่ามันก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาแล้วล่ะ โลกตะวันโลกตะวันตกเองเนี่ยนะครับอย่าง มหาอำนาจก็จะบอกว่าอิหร่านนี่แหละเป็นผู้ให้การสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธ นะครับใน กลุ่มต่างๆรวมไปจนถึงกลุ่มฮามาสในปัจจุบันเพราะฉะนั้นอิสราเอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสนับสนุน นะครับกลุ่มฮามาสของอิหร่านซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรมากนักสำหรับฮามาสแต่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ทางเหนือมากกว่า แต่อิสราเอล ก็มองว่าเป้านี้แหละอย่างที่อาจารย์บอกอาศัยเรื่องของการสร้างสถานการณ์การเมืองเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็ประจวบเหมาะกับเรื่องของ สหรัฐอเมริกาเองก็ไม่อยากให้ อิหร่านเนี่ยพัฒนาในส่วนของนิวเคลียร์ขึ้นมามันเป็น อาจารย์บางทีผมมองมันเหมือนทฤษฎีสมคบคิดไหมอาจารย์แล้วผมเองผมก็ตั้งข้อสังเกตตกลงอิหร่านเนี่ยเป็นศัตรูของอเมริกาหรือเป็นศัตรูของอิสราเอลกันแน่
จริงๆแล้วเนี่ย ประการแรกก็คือว่าสมคบคิดไหมนะก็คือหมายความว่า
อืม
ในในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย เราเราต้องมองตัวแสดงต่างๆว่ามันคือรัฐนะครับรัฐเนี่ยมันไม่มี
ครับ
มันไม่มีชีวิตจิตใจ
อืม
แล้วก็ ลักษณะธรรมชาติของรัฐเนี่ยนะฮะ
ครับ
มัน จะต้อง แสดงออกมาเพื่อความอยู่รอดนะฮะ
ครับ
เราเรียกว่า ความคิดในทางสัจจนิยมหมายความว่า รัฐต่างๆที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยต่างก็ต่อสู้กันเพื่อความอยู่รอดและเพื่อที่ต้องการโดมิเนตหรือว่า
อ่า
ครอบคลุมที่อื่น
ครับ
คือคืออย่างนี้คุณสปันหมายความว่าอย่างนี้เพื่อให้ง่ายง่ายขึ้นในอดีตเนี่ยเห็นไหมไทยยกทัพไปตีพม่าพม่ายกทัพไปตีไทยไทยยกทัพไปตีสยามยกทัพไปตีคนน้องคนนี้อะไรเงี้ยนะคือหมายความว่าการยกทัพไปตีซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติคือถ้าคุณไม่ยกทัพทัพไปตีเขาเขาก็ยกทัพมาตีคุณ
อืม อ่าครับ อ่าครับ
อ่าในอดีตนะ
อ่าครับ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่ามันมี กฎหมายระหว่างประเทศมี ยู เอ็น มีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะรักษา อำนาจของตนเองและก็ขยายอำนาจตนเองนั้นมันอาจจะต้องใช้วิธีที่มันเนียนขึ้นขณะเดียวกันต้องใช้อำนาจในการทางงานทหารที่มันสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันก็มันเป็นแบบนี้ ทั้งอิสราเอลและสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นพันธมิตรที่มีความใกล้ชิดกันมากที่สุดนะฮะเพราะว่าอิสราเอลเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางคุณสุพันธ์และคุณสุพันธ์และ
อืม ครับ
ผู้ฟังย่อมทราบว่าตะวันออกกลางเป็นภูมิภาคที่เต็มไปด้วยน้ำมันแล้วก็
ครับ
แล้วก็แก๊สธรรมชาตินะเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีผู้ที่จะคอยปกป้องรักษาผลประโยชน์ของสหรัฐ ขณะเดียวกันเนี่ยครับ อิหร่านนะฮะซึ่งซึ่งเป็น เป็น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 ศัตรูของสหรัฐมาตลอด
ครับ
สาเหตุเกิดจากการปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะที่
อืม
อิหร่านได้ได้ พูดง่ายๆนะฮะได้ได้ผลักได้เตะสหรัฐออกไปจากภูมิภาคจากอิหร่านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อาศัยช่วงระยะเวลานี้เนี่ยครับแล้วก็ตัดกำลังอิหร่านไปเนี่ยนะผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของอิสราเอลนะฮะถ้ามองกันในแง่อำนาจล้วนๆนะ
ออกจาก อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับ
หมายถึงว่าต้องการที่จะทำลายอิหร่านไม่ให้มีมีการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์นี่เป็นนโยบายหลักสำคัญของสหรัฐและอิสราเอลเลยทีเดียว
ครับ ฮะครับอาจารย์ครับตอนนี้เองปฏิกิริยาท่าทีของสันนิบาตชาติอาหรับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์มีท่าทีออกมาบ้างหรือยังครับหรือว่ามันยังเร็วเกินไปในการที่จะแสดงออกซึ่งท่าทีเพราะมันเพิ่งโจมตีเมื่อเช้านี้เองนะอาจารย์ตอนนี้ทั่วโลกก็กำลังงงอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
พูดก็พูดนะคุณสุปันก็คือว่า ชาติอาหรับเนี่ย ก็กลัวอิหร่าน
ครับโอ้
คือคือทั้งซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของชาติอาหรับนะครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องการให้อิหร่านเนี่ยมีการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เพราะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่อิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์หมายความว่าไอ้ balance of power หรือว่าสมดุลทางอำนาจมันก็เปลี่ยนไป
อืม ครับ โอ้
ก็มี เขาเรียกว่าวิกิลีกหรือว่าข่าวมาตลอดนะทางด้านความมั่นคงมาตลอดว่าซาอุดิอาระเบียต้องการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ด้วยเพราะว่าอิหร่านพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์
อืม โอ้ครับอ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าปฏิกิริยาของชาติอาหรับเป็นยังไงเนี่ย ในตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าชาติอาหรับเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยต้องการให้สหรัฐและแม้กระทั่งอิสราเอลเนี่ยทำลาย ความสามารถในการเข้าถึง อาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยซ้ำไปครับ
อาวุธนิวเคลียร์ อืมครับ
ใช่
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้อิหร่านเองก็อยู่ในสถานะที่โดดเดี่ยวพอสมควร
ครับ ค่อนข้างค่อนข้างเป็นแบบนั้นแต่เนื่องจากว่า
อืม
อิหร่านในในปัจจุบันเนี่ย มีความสามารถทางการทหารที่ค่อนข้างสูงคือคือถืออิหร่านเนี่ยในภูมิภาคตะวันออกกลางถือว่าเป็นมหาอำนาจ
ครับทางทหาร
อ่าฮะ อ่าเป็นมหาอำนาจทางทหารเลยทีเดียวล่ะไม่มีใครสามารถที่จะสู้อิหร่านได้ในภูมิภาคตะวันออกกลางนะฮะยกเว้นอิสราเอล
ครับ ครับอืม
นะฮะอ่าด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะก็มีความกังวลใจ ว่าอิหร่านเนี่ยจะจะจะมีอำนาจในการต่อรองเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
นะฮะ
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดมันจะมีการเปิดเจรจาโดยสันนิบาตชาติอาหรับเป็นเจ้าภาพไหมอาจารย์ถ้าเรามองในทางที่จะคลี่คลายสถานการณ์
ไม่ไม่ไม่มีฮะผมคิดว่าเป็นไปได้ยากเพราะว่า
อืม
เอ่อเอ่อในในในขณะนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อผมคิดว่าอิสราเอลเนี่ยต้องการทำลาย
อืม
ความสามารถ ของอิหร่านให้มากที่สุดนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ทั้งสหรัฐและอิสราเอลเนี่ย พยายามที่จะไม่ให้สงครามเนี่ยมันขยายออกไปมากนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าประเทศอาหรับไม่เอาด้วยหมายความว่าไม่เอาด้วยกับอิหร่านนะ
ครับ
คือคือเอาด้วยกับสหรัฐและอิสราเอลเนี่ยนะ
ครับ
อ่านั่นหมายความว่า อ่าทั้งราคาน้ำมันทั้งอะไรอื่นๆเนี่ยทั้งการขยาย สงครามไปเนี่ยมันก็จะไม่ขยายไปมาก
ฮะ
นะฮะ
อืม
อย่างที่ผมเรียนในตอนต้นว่า ผมค่อนข้างมั่นใจว่า โลกอาหรับหรือหรือว่าประเทศสมาชิกของสันนิบาตอาหรับหรือว่าสมาชิกของ โอ ไอ ซี ซึ่งเป็นองค์กรหลัก
ครับ
ไม่น่าจะมีปฏิกิริยาอะไรมากมายนักนะฮะเพราะที่ผ่านมาตอนที่อิหร่าน
ครับ อืม
ทำการโจมตีอิสราเอลในรอบก่อนหน้านี้
ฮะครับ
นะหลายประเทศอย่างเช่นจอร์แดนอย่างเช่นอียิปต์อย่างเช่นประเทศที่อยู่ใกล้ๆอิสราเอลนะฮะ
ครับ
แม้กระทั่งซาอุดิอาระเบียก็อนุญาตให้ใช้น่านฟ้าของประเทศเหล่านี้เพื่อโจมเพื่อไม่อนุญาตนะฮะไม่ใช่อนุญาตไม่อนุญาตให้อิหร่านเนี่ย
โอ้ ครับ
ทำการบินเหนือประเทศเหล่านี้ซะด้วยซ้ำไป
ครับ อืมครับนี่ล่าสุดนะอาจารย์ครับแล้วก็ทุกท่านครับทางอิสราเอลบอกว่าเรื่องของการโจมตีอิหร่านนั้นเนี่ย ทางอิสราเอลทางอิสราเอลได้คุยกับสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดแต่ว่าการตัดสินใจในการโจมตีของอิสราเอลเนี่ย การตัดสินใจโจมตีอิหร่านของอิสราเอลเนี่ยอิสราเอลตัดสินใจเอง ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับนายเดนนี่นะครับแดนนอนเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรอิสราเอลประจำสหประชาชาติก็ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ว่าอิสราเอลยังคงมีการหารือกับสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องแต่การตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องของอิสราเอลอาจารย์
แน่นอนนะเพราะว่า เป็นผลประโยชน์ของอิสราเอลแล้วก็แล้วก็สหรัฐอเมริกาคือการที่คือคือสหรัฐเนี่ยพยายามที่จะปฏิเสธว่าในการโจมตีครั้งนี้สหรัฐไม่เกี่ยวนะ
ครับ ครับ ฮะครับ
นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศและก็รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐก็ออกมาปฏิเสธว่าสหรัฐไม่เกี่ยว
ครับ
เพื่อต้องการที่จะ รักษาผลประโยชน์ของสหรัฐไม่ให้เกิดการโจมตีโดยเฉพาะยิ่งในในอิรักนะครับแล้วก็ใน ในในในประเทศโลกอาหรับซึ่งมีกองกำลังของสหรัฐตั้งมั่นอยู่ที่นั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สหรัฐเนี่ยก็ก็ต้องต้องต้องปฏิเสธไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าหากว่าสหรัฐเนี่ยบอกว่า ตัวเองร่วมมือกับอิสราเอลเนี่ยแน่นอนนะมันทำให้พันธมิตรอะไรต่างๆของสหรัฐก็ก็นั่นไปด้วยเพราะฉะนั้นผมถึงคิดว่าเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่
ครับ
เกี่ยวข้องกับอิสราเอลโดยตรงนะฮะแล้วก็โดยมีสหรัฐหนุนหลังอยู่ครับ
ครับ ฮะ ครับ อ่ะอาจารย์ถ้าเราจะมามองถึงในส่วนของพี่น้องชาวมุสลิมในไทย ในสถานการณ์แบบนี้ควรจะมีบทบาทอย่างไรหรือว่าจะติดตามสถานการณ์อย่างไรหรือว่า จะใช้ชีวิตกันอย่างไรเพราะดูถ้าจะมองดูเรื่องของพี่น้องชาวมุสลิมในไทยหลายองค์กรหลายกลุ่มก็รู้สึกว่าตกใจกับสถานการณ์นี้อยู่เหมือนกันครับอาจารย์ครับ
เป็นสถานการณ์ที่น่าตกใจอยู่นะครับเพราะว่า เราแน่นอนเราก็คาดการณ์กันว่า สถานการณ์มันคงจะไม่ แพร่หลายหรือว่าไปสู่ ประเทศข้างเคียงนะฮะอย่างที่ผมได้เรียนในตอนต้นแต่ว่าสงครามเนี่ยครับมันทำลายอะไรไปเยอะนะครับแล้วก็ชีวิตผู้คนความเสียหายอย่างมากอย่างที่เราเห็นในกาซานะฮะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นเป็นผู้คนนะฮะคนที่มีชีวิตไม่ใช่เฉพาะพี่น้องมุสลิมเท่านั้นนะพี่น้องโดยทั่วไปก็ไม่ต้องการให้เกิดสงครามขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับ ฮะ ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ถามว่าอยู่ยังไงผมผมคิดว่าเรื่องที่มันสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของ บรรดาคนไทยในประเทศอิสราเอลนะครับ
ครับ
ใน ประเทศใกล้เคียงนะฮะซึ่งจะต้องมีการ ตื่นตัวนะฮะตระหนัก
ครับ
ว่าในขณะนี้มันจะต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะฮะโดยเฉพาะยิ่ง
ฮะ
กระทรวงการต่างประเทศของไทยแล้วก็บรรดาสถานทูต ต่างๆนะครับในในโลกอาหรับ
ครับ ฮะ
แต่ว่าการที่เราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะดีแล้วครับก็คือว่าเราก็
ครับ
observe หรือว่าสังเกตการอยู่ห่างๆเตรียมตัวให้พร้อมนะครับกับข่าวสารบ้านเมืองนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ไม่เข้าไปยุ่งกับไอ้สงครามในเรื่องของเขา
ครับ ครับก็ตอนนี้สถานทูตไทยในอิสราเอลแล้วก็ในประเทศอาหรับนะครับที่อยู่ในประการประเมินว่าอาจจะได้รับผลกระทบเรื่องนี้นะครับก็ออกแถลงการนะครับออกหนังสือถึงพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศนั้นๆนะครับให้ติดตามข่าวสารแล้วก็ให้ติดต่อสถานทูตทันทีนะครับถ้ารู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยอาจารย์ครับเรามีเวลาอีกสองนาทีคงจะต้องทิ้งท้ายเปิดประเด็นนี้ไว้หน่อย หลายคนกำลังมองว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้ามองในปัจจุบันจริงๆเนี่ยกำลังพ่ายแพ้ทางเรื่องของสงครามเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของอำนาจทางการเมืองก็เลยสร้างเงื่อนไขในการจัดระเบียบโลกใหม่โดยใช้อาศัยเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นตัวมาจัดระเบียบโลกใหม่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะของอ่าผู้อยู่เหนือกว่าเศรษฐกิจแล้วก็อำนาจทางการเมืองอันนี้พอประเมินแบบนี้ได้ไหมฮะอาจารย์
ผมผมค่อนข้างเห็นด้วยกับ คำพูดนี้นะฮะ
ครับ
ว่าในในปัจจุบันเนี่ยคือหมายความว่า ในปัจจุบันเนี่ยระบบโลกที่สหรัฐและชาติพันธมิตรเนี่ยได้สถาปนาขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันได้ล่มสลายนะฮะไปแล้ว
อืม ครับ
นะฮะ ทั้งระบบการค้าระบบ ความมั่นคงต่างๆที่มันได้รับการสถาปนาขึ้นด้วยสาเหตุหลายประการนะฮะด้วยความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเมืองภูมิรัฐศาสตร์ขณะเดียวกันด้วยการเมืองภายในสหรัฐเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสหรัฐตระหนักถึงเรื่องนี้แต่จริงๆเรื่องนี้มีการศึกษามาอย่างยาวนานแล้วนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ขึ้นมาเพื่อเพื่อต้องการดึงสหรัฐนะฮะให้ขึ้นมามีมหาอำนาจเป็นมหาอำนาจอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสหรัฐเนี่ยยังคงมี มีมีพูดง่ายมีพลังอำนาจทางด้านการทหารนะครับแต่ว่าทางด้านเศรษฐกิจและทางด้าน
ครับ
เทคโนโลยีนั้นเนี่ยมันมีการทันกันหมดในปัจจุบันเหลือทางด้านการทหารอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐจึงใช้ความ ความเหนือกว่าทางด้านนี้สร้างสร้างสิ่งที่คุณสุปันเรียกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับซึ่งผมเห็นด้วยมากแล้วก็ผมคิดว่า
ครับ
ผลของมันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าออกมาอย่างไรนะแต่ว่ามันคงจะโกลาหลพอสมควรครับคุณสุปันครับ
อ่า ครับ ครับเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของอิสราเอลกับอิหร่านแล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดกับพี่น้องชาวมุสลิมทั้ง ทั่วโลกแล้วก็ภายในประเทศไทยด้วยวันนี้ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร นะฮะ ในส่วนของมูฮัมหมัดอินยัตยาปรังนะครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกับคุณสาวิตแก้วหวานครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus